วันนี้นะครับผมจะทำการมารีวิวผลนิกะอัปเดตใหม่เนี่ยนะครับผมโคตรเท่บอกเลย เป็นพลังสายฟ้าแบบ thunder อ่ะคนดูโคตรเท่เท่จริงๆนะครับ เดี๋ยวจะเป็นไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ครบ 2,000 ไลค์อย่าลืมกดตามและกดกระดิ่ง โอเคใครพร้อมแล้วก็ let's go ไปดูกันเลย ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย โอเค ใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go ทุกคนครับ ทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ID Pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกัน รับกดผล map Last Piece ด้วย หรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆ ก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
ถ้าอยากจัดสเปคคอมเท่ๆแบบนี้นะคะ ต้อง
I have CPU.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  I have CPU.
I have CPU.
ฝากไว้ด้วยครับกับ I have CPU ครับ
เอาละครับ สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมเลย KINGNONKD แล้วก็นูเปอร์นะครับน้องๆนี่ นูเปอร์สวัสดีเพื่อน
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยนะคนดูช่วงนี้ไม่มี Robux เลยอะครับน้องๆวันนี้นะครับเรากลับมาใน map Blox Fruits map เถื่อน นะครับเหมือนเดิมเลยนะ ก็คือวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมา ไม่มีของใหม่มาใช่ปะ
ใช่มีเยอะเลย
นิกะใหม่นะครับนิกะใหม่เอาง่ายคือวันนี้เราจะมารีวิวนิกะใหม่นะครับ
เยอะป่าวะ เออ
ของทุกอย่างก็น่าจะเหมือนเดิมปะเหมือนเดิมนะครับผม
เท่บอกเลย มันเอาพวกของที่ไม่เกี่ยวกับพวกวันพีซออกไปละ
อ๋อโอเคป่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ครบ 2,000 ไลค์อย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งนะฮะโอเคใครพร้อมแล้วก็ let's go ไปดูกันเลย มานูบยังไงนะมีของใหม่มาใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ของ
เอาอะไรก่อนนะ
เอาของใหม่มาก่อนไป นี่คืออะไร
ให้เลย
นี่ก็เหมือนเดิมเปล่า
ในกระเป๋าอ่ะกดดูในกระเป๋า
ในกระเป๋าใช่ไหมกระเป๋าก็มี2อันนะครับ นิกะใช่ไหม
ใช่ นิกะทันเดอร์อ่ะ
มาเดี๋ยวผมจะเอานิกะมา
เออแล้วกดตัวแซด
แป๊บนึงนะเอาง่ายๆตอนเนี้ยมีอันไหนมาใหม่บ้าง
มีอันนี้ เมฆสีทองที่มันต้องกดปุ่มเอาอ่ะ
เมฆสีทอง
มันจะมีร่างของโงกุลด้วยโกคูอ่ะเออ
อ๋อ เดี๋ยวดูไอ้เมฆสีทองนี่คืออันไหน ด้านไหน
อันไฟยิ่งอันเนี้ย
นี่ปะ นี่ครับเมฆสีทองเชด
เออ
โคตรหล่อเช่สุดๆเลยครับน้องๆ โคตรเฟี้ยวอ่ะดูดิเฮ้ยมันพุ่งเร็วอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยทำไมมันพุ่งเร็วอ่ะ ฮะนูเปอร์
นั่นแหละ ระบบ
โคตรเฟี้ยว สวยจังเลย นี่คือเมฆสีทองเนาะ
ใช่
มีอะไรบ้างปะ
ข้างบนนี่มี S ด้วยนะ
ไหน
S
เอ๊ะโอ้โหโอ้ยบอสเหรอ
วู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 ดีดี้ใช่บอสบอส
อู บอสตัวใหม่งั้นเหรอ
ไปละหนีละ
กลัวกลัว แล้วคือไม่มีอะไรเลยใช่ไหมนอกจากเมฆสีทองธรรมดาเลยไม่มีอะไรมาก โอเคก็ดาบไม้ครับเหมือนเดิมนะครับมีอยู่
ใช่
โอเค มาต่อไปก็คือผลนิกะนะครับนูเปอร์ออกไปอยู่นู่นเหรอโอเคเดี๋ยว
ไอ
กูตามไป
เกียร์สี่อ่ะมันอันนี้ได้แล้วนะมันบินได้แล้วนะถ้าไม่ผิด
รอ ไหนขอดูดิ ขอลองดิเกียร์4ใช่ไหม
ใช่
ไหน เกียร์4บินได้ไหมบูฟเอาไหน skill ไหนกดอันไหนนะ
F F กด F
F R F อะไรต่อ
บินได้ปะ
ยังไงวะบินยังไงวะ
เขาบอกบินได้บินไงวะ
มันกระโดดสูงหรือเปล่า
ไม่รู้
<laughs> เฮ้ยแต่ท่ามันโคตรเท่เลยว่ะ
โอ้กดผิด
บุ้ง บุ้ง ลอง skill สัก skill ดิมีไหม skill E เปล่า
ลองดู
ลองกดดู
น่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่เขาบอกว่ามันบินได้กัน
รอกดเลยไม่รู้นะเอาง่ายเดี๋ยวคนดูลองไปกดดูหาดูเนี่ยผมหาไม่เจอนะ ลองกดมั่วๆละไม่เจอเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยรูปอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยกดอะไรวะ
กลายเป็นซูเปอร์ไซย่า
เฮ้ย เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ กดตัว H มันจะเป็นอย่างนี้เป็นลูกกลมๆไม่ใช่
อ๋อ โอเคกลับร่างก่อน ก็ฆ่าตัวตายเนาะ มาเดี๋ยวเรามารีวิวนิกะเลยละกันนะนุบเนาะ
ใช่
ว่านิกะเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปบวก ไปสู้กับคนอื่นนะครับไปสู้กับพวกบอสนะโอเคนิกะนิกะนะครับกดใช้กดตัวอะไร F เหรอ
ตัว Z เอ้ยตัว
Z เหรอ
Z นั่นแหละถูกละเออ
นิกะ Thunder ใช่ไหม
ใช่
ไหนวะกูกดแล้วนะ
เอาไม่ขึ้นเหรอ
ไม่เห็นมีอะไรเลย อุ้ยอะไรอ่ะ
ยังไง แปลงร่างไง ทิสอิสเกียร์ห้า
ใช่เหรอวะ
ใช่แปลงร่าง รอรอรอ
เนี่ยนะ
แอนิเมชันนี่เป็นไง้
โอ นิกะนิกะนะครับสีขาวเนาะเพราะว่าแบบเดิมเนี่ยมันเป็นอะไรนะเป็นสีทองเหลืองเหลืองทองเพราะว่าจริงๆอ่ะในอันตามอนิเมะเลยคือนิกะต้องเป็นแบบนี้นะครับคือเนี่ยเขาทำตามอนิเมะเลยแล้วทำยังไงต่อ
เท่อะ ใช่ แล้วกดตัว Z ดู
ว้าวเฮ้ยหนูโคตรเท่
ใช่
โอ้เท่จริงคนดู ว้าว ยังหล่อครับน้องๆมีแค่กี่ skill เนี่ย skill Z แล้ว skill อะไรบ้าง
น่าจะมีแต่นิกาทันเดอร์เพราะว่ามันออกมาแค่ skill เดียวใช่ไหมล่ะ
โอเคนี่ไงแปลงร่างกันอีกรอบปุ๊บแต่หน้าจอเป็นสีขาวเนาะตอนแปลงร่างอะ เป็นปะผมเป็นปะ
เป็น
โอเคนี่เว้าว โคตรเอาว่า เป็นสายฟ้าเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับเห็นว่าผลของลูฟี่เนี่ยคือมันสามารถอะไรได้บ้างนะนุบ
สายฟ้าได้อะ
สายฟ้าได้ด้วยนะอันนี้คือสายฟ้าได้จริงๆโอ้กูตาย
โอ้ถ้าอันนี้ถ้าขีดเมื่อกี้หมดมันจะกลับล่างเลย
รอ
เออ
กับร่างเดิมเนี่ยเหรอ
ใช่ถ้าขีดไอ้ตรงเมื่อกี้หมดอ่ะมันกลับล่างเลย
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้กลับอยู่ อ่ะอันนี้ก็คือนิกะอันเดิมเนาะ
ใช่
มันจะมีนิกะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่อันนี้คืออะไรวะเอาเดี๋ยวทำไมนิกะกูเป็นอย่างนี้
สีไง
เดี๋ยว
โอ้สกิล
แป๊บนึงนะ งงอู้หู ยนูกูไปกูบินแล้ว <laughs> บักกูบัก แม่งแบบเถื่อนอย่างฮาเลยว่ะโอเคนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวทิ้งลิงก์เข้าเซิร์ฟเวอร์ให้น้องๆแล้วกันน้องนุ๊กเนาะอันนี้ นะครับผมโอเคป้าเดี๋ยวเราไปเล่นอะไรดีนูเปอร์
มีพลังของโกโจด้วยนะรู้ป่ะ
ไหนใช่เหรอไหน
ใช่
อันไหนอะ
ตัว โฮโลอ่ะเฮดอ่ะอันที่แปด
อ๋อเนี่ยนะกดอะไรกดตัวอะไร
ที่มีหน้าจอทีนึง
กดคลิกเลยใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยอะไรอะ แค่นี้นะ โอ้แปลงร่างเหรอ ของโกโจใช่ไหม
ใช่แล้วกดตัว G ดูเดี๋ยว
G
รอนั้นหมดก่อนลองเดี๋ยวค่อยกดตัว G
โอเคได้ เยลู ผมโคตรเท่ครับน้องๆโงกุล
โกคุณมาไง
<laughs> ก็ใครอยากสนใจมาเล่นเล่นก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันเพราะว่าแมปนี้เนี่ยมันไม่แหลกด้วยเนาะคือผมชอบตรงนี้แหละ มันไม่แหลกด้วยอะไรเงี้ยนะครับผมแต่นี่เป็นเซิร์ฟวีนะต้องบอกก่อน
เฮ้ยอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งคือสามดาบไอ้ยสามดาบโยรุ
ใช่เหรอ
ใช่
ไหน ไหนวะ
พนักงานที่เก้าอ่ะ
9อ๋อนี่ไงนี่ไง แล้วทำไมตัวกูกลายเป็นบล็อกอะนูบ แป๊บนึงนะ เฮ้ยตัวกูกลายเป็นนูบกลายเป็นนูบเพียกลายเป็นนี่วะบล็อกวะกูไม่เข้าใจมาก ไหนอะ เอ้าเดี๋ยว กดผิดนี่ไง3ดาบครับอุ้ยในที่สุดผมก็มี3ดาบแล้วงั้นเหรอ โอ้
สกิล ZX มันเดี๋ยวโอ้ทีเดียวตาย
โอ้ตายเลยเหรอโอ้ โห
สกิล
โว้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 โคตรเท่ โคตรเท่ นี่ เอาล่ะคนดูก็เดี๋ยวเรามีแมปเถื่อนใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวกับนูเปอร์เนาะนูเปอร์เนาะ วันนี้เดี๋ยวเราเข้ามาในการนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้โอเคเดี๋ยวเราไป PVP ไหม เซิร์ฟหลัก
พี่เนี่ย
ใช่ใช่กูอยาก PVP ตึงๆอ่ะตึงๆอ่ะน้องๆบอกว่าพี่อ้นตึงๆหน่อยอ่ะ อ๋อมาละไหนอะไรนะ
ชื่อสีแดงนี่มันเท่จริง
ทำไมวะ
ชื่อสีแดงตอนเข้าเซิร์ฟไง
เดี๋ยวทำไมวะ
5 ล้าน
โอ้ถ้าเกิด5 ล้านเข้าเซิร์ฟมาจะเป็นอย่างนั้นเหรอ
ใช่
แล้วอีกจะแอคอะไรอะน้อง
รีบรีบตามมารีบตามมานะครับ
ได้ครับตอนนี้คือว่าผมกลับมา4 ล้านแล้วเพราะว่าไม่ได้เล่นหลายวันไม่เล่นนานเลยแหละไม่ใช่หลายวันอะโคตรนานเพราะว่า
แล้วทำไม ทำไมเป็น 3.9อ่ะ
กูโดนเก็บค่าหัวไง แบบเจอแต่พวกลุมโอ้กูตายอีกแล้วเนี่ยโอ้
อ้า
กูเหนื่อยไม่อยากเล่นแล้ว ดูดิคนดูคือพี่แบบตั้งใจล่าค่าหัวทุกวันนะเว้ยแต่ก็ต้องเจอแบบอะไรอย่างเงี้ยต้องโดนลุมต้องโดนฆ่าตายลุมเงี้ย เนี่ยมันลุมจริงๆนะนุ๊บมึงมาดิ
ไปแล้วก็ตายเอ้าทำไมมันขับเรือยากเลยวะ
นี่ไง เฮ้ยอย่าทำอย่างงี้ กูยังรังเกียจเลยวะ นี่ไง นี่ไง มา มีคนใช้ผลนี่ด้วยมังกรด้วย โอ้โหเนี่ยกูยังเกลียดเลยเว้ยกูตายโอ้เลิกเล่นครับคนดู ดูดิ โอ้ เหนื่อยมากเลยครับ ทุกวันเนี้ย เมื่อไหร่จะ5-6 ล้านว่า นี่ไง โอ้ อันนั้นของเองใช่ไหมนุ๊ก
ใช่
มึงใช้อะไรอ่ะเนี่ยที่มันเป็นอันนั้นอ่ะ
ตายตาย
ไม่ใช่ที่มันเป็นมังกรมันคืออะไรวะ
หมัดมังกรไง
ยิงเอาดีน้องเอาดีเอาดีน้อง
บนฟ้าหนึ่งเดี๋ยวดูบนฟ้าให้
โอเค พี่ได้แล้วน้อง เฮ้อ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 กูตายนุบ
อ๋อตายแล้วเออ
กูตาย นี่ไงโดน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  มันจะตายมันจะตายแล้ว
ลงน้ำเล่นยากนะ
โอ้
ไปดูละตาม
easy run ว่ะ
เออมันพลาดมันพลาดนะ
เฮ้ยอะไรกูทำอะไรกูทำอะไรกูทำอะไรกูพลาดกูพลาด
พลาดนะมันพลาดนะ
นี่ไง นี่ไงกูตายกูตายเหรอนุ๊บ
ลง
กูเลิกเล่นพอ ไม่อยากเล่นละคนดู สุ่มผลนิดหน่อยละกันโอเค
แล้ว
วันนี้ก็อันนี้ละกันนะครับผมไม่ได้มาเล่นนานเฮ้ยคือไม่ได้นานนี่ฝีมือตกขนาดนี้เลยเหรอวะยังงงว่ะไม่ได้ใส่ 4-5 วันเหนือทีละคนดูเท่านี้ละกันโอเคเดี๋ยววันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม see you ครับเดี๋ยวจะมีคลิปโซนิกด้วยนะคนดูรอดูด้วย